สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอป Royal Casino นะครับวันนี้ผมก็จะมาขายชิปนะบางคนเนี่ยก็ถามผมว่ามันขายชิปแล้วมันได้เงินจริงไหมแล้วขายต้อง V ไหนขึ้นไปก็เป็น V3 ขึ้นไปนะถึงจะขายได้นะครับV3 เนี่ยก็ ต้องมีชิปอยู่ที่ประมาณ1ล้าน1 1 ล้าน 1 แสนนะครับประมาณ1 ล้าน 1 แสนชิปนะถึงจะขายได้นะครับ เห็นว่าช่วงนี้ V0 ก็ขายได้แต่ว่ามันต้องเติมแพ็ค10 บาทนะแต่ว่ามัน มาส่งชิปให้เพื่อนได้อยู่ที่ 150,000 ชิปนะ ก็จะประมาณนี้ฮะทีนี้มาลองในส่วนของการขายชิปนะครับก็ผมขายกับ นี่ครับมาดูในอันดับนะ อันนี้ผมขายกับคุณปุยฝ้ายนะครับก็อันดับ 4 นะครับมันก็ขายได้ทั้งหมดแหละแล้วแต่ว่าใครจะขายกับใครนะครับแต่ว่าผมขายกับ ตองหนึ่งนะก็คือคุณปุยฝ้ายครับก็จะส่งชิปไป นี่ครับอันนี้เราก็ส่งไปผมก็ใส่ไป 7M เลยนะ ทีแรกผมว่าจะเก็บไว้เล่นเอง แต่ว่าขายหมดดีกว่า แล้วค่อยปั่นใหม่นะครับ เหลือประมาณ 200,000 ชิปโดยประมาณ โอเคเรียบร้อยเราก็ส่งไปครับเสียค่าธรรมเนียมชิปนิดหน่อย เหลือ 300,000 ชิปผมค่อยไปเล่นปั่นใหม่ แล้วก็ไปแคปหน้าจอนะครับอันนี้ผมคุยกับเขาแล้วนะ ก็ โอเค ทีนี้ก็ไปส่งนะครับ หนึ่ง นี้ ปึ๊บ ส่งชิปแล้วก็ พิมพ์จะส่งเข้าธนาคารหรือ wallet แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ว่าผมเข้าในส่วนของธนาคารนะครับ ทีนี้ วันนี้ผมก็มีกิจกรรมมาแจกแล้วกันนะครับ ปกติผมคิดว่าทีแรกผมว่าจะแลกตรงนี้ให้นะ แล้วค่อยเปิดเป็นการ์ดว่าจะ50 โทก็ เอางี้ดีกว่าผม จับส่งแล้ว ส่งเข้า wallet ดีกว่านะครับกติกาง่ายๆครับหนึ่งก็ เขียน พิมพ์แค่ชื่อจริงมาแล้วก็อย่างที่2ก็เป็นเบอร์ wallet นะครับสองอย่างแค่นี้นะ ในคลิปของผมเนี่ย แล้วทีนี้ผมจะสุ่มในเวลา 2 ทุ่มของวันที่ลงคลิปนะครับก็จะมีอยู่3คนที่จะได้นะครับทบทวนอีกรอบนึงก็คือ1ก็คือ พิมพ์ชื่อนะครับชื่อจริงพอนะไม่ต้องเอานามสกุลนะครับแล้วก็เบอร์โทร wallet นะครับอันนี้ผมจะจับอยู่3คนนะก็รางวัล20 wallet นะก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ มาร่วมสนุกกันได้นะครับก็ได้3รางวัลนะครับ ดีกว่านี่อยู่นะผมว่าก็ยังโอเคกว่าไปแลกชิปใช้ 700,000 ชิปแรกเอา50 ทูนะครับ ในส่วนของจับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะปักหมุดไปนะครับ2 ทุ่มนี้ผมคือจะจับแล้วก็ ใครได้รางวัลเนี่ยผมก็ในคลิปนั้นก็ผมจะปักหมุดแล้วก็ บอกชื่อไว้นะครับเรียงลำดับ3คนถ้ามีแค่ 2คนผมก็จะไม่จับเลยนะ ผมก็จะแจกไปเลย แต่ถ้ามี 3 คนก็จะแจกไปเลย แต่ถ้ามี 4-5 คนขึ้นไปก็จะสุ่มนะครับ อ่ะก็ง่ายๆนะครับ ก็มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามครับสวัสดีครับ